รีวิวภายใน REVO หมูป่าปี ยี่สิบสอง เขาให้อะไรมาบ้าง ไปค่ะ ไปดูกันขออภัยในเสียงแหบเล็กน้อยด้วยนะคะ
ขอ
เริ่มกันที่คอนโซลเลย ตกแต่งภายในสีดำเมทัลลิก จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วแถมรองรับ Google CarPlay อีกต่างหากบ้าบอนึกว่านั่งอยู่บนรถเก๋งนะเนี่ย
บ้า
โคตรทำถึงสุดๆ คันนี้ได้เกียร์ธรรมดา หก สปีด บอกเลยเจ้าของดูแลดีมาก หัวเกียร์ไม่มีลอกไม่มีร่อน พูดเดี๋ยวจะหาว่าโม้อะ มาดูเบาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งแทบจะไม่ได้นั่ง ฝุ่นเฟิ่นไม่มีเกาะ บอกเลยว่าได้ไปเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพขนาดนี้ถ้าใครบอกไม่สวยบอกแพง มึงผ่านก่อนได้เลยลูกพี่ งานดีงานเนี้ยบขนาดนี้บอกเลย หายากในตลาด เบาะหลังทำแยกสองฝั่งซ้ายขวาอย่างดีนะ และเนี่ยมันติดมากับป้ายแดงนะ ไม่ได้ซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นสภาพเดิมๆเนี้ยบๆขนาดนี้ได้ไปยังไงก็คุ้ม อ๋อลืมบอกไปรถจอดอยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต แล้วพบกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์จ้า